สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะสวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเด่นล่างเนาะก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วหรือเปล่า EP ที่ 4 นะคะ EP นี้นะคะก็จะเป็นสูตรเด่นล่างแอดจะนำสูตรโชคดีแล้วก็สูตรโปรดมาฝากทุกคนนะคะเพราะว่างวดก่อนนะคะที่แอดนำจับชนกันแล้วมันมานะคะทุกคน นี่ จำได้ไหมในงวดก่อนนะคะแอดลงให้ไปใน EP ที่ 5 นะคะ นี่งวดก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นสูตรโปรดแล้วก็สูตรโชคดีชนแล้วมาหรือเปล่านะคะที่ผ่านมามันชนแล้วมันมานะคะนี่ก็ชนกันที่248ก็มาที่8นะคะออก80เนาะนี่เพราะฉะนั้นเราจะตามต่อนะคะตรงนี้แอดก็บอกว่าถ้า248มันไม่มาสามารถจับคู่ประกบได้นะคะแต่ว่า8มันมาเนาะตัวนี้ก็เป็นโมฆะไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวเด่นด้วยนะคะถ้ามันชนกันตัวไหนมีโอกาสที่จะมาได้ตัวไหนนะคะถ้าตัวชนไม่มานะคะตัวชนไม่มาสามารถมาได้ตัวไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำใน EP นี้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะก็มาดูก่อนว่างวดที่ผ่านมาออกอะไรเนาะ นี่16กุมภาออก80 80นะคะ ก็มาที่8ในตำแหน่งของหลัก10นี่10ล่างนะคะ แล้วก็มาดูที่สูตรโปรดนะคะ โปรดอันนี้ถึง1มีนาแล้วเนาะแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ16กุมภานะคะ นี่มาทั้ง8แล้วก็0หลัก10แล้วก็หลักหน่วยเลยนะคะเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาจับประกบด้วย คำเตือนนะคะสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นค่ะจากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนรับรองว่าไม่พลาดคลิปดีๆจากแอดแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะก็สามารถแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะคะทุกคนค่ะนี่ ในกลุ่มเราก็จะมีใบดำตารางชุดเน้นนะคะแนวทางเลขเด่น3ตัวบนนะคะก็จะมีของ2ตัวบนตั้งหากนะคะแล้วก็2ตัวล่างตั้งหากเราสามารถเอาตัวที่เรามีในใจไปเทียบกับ2ใบนี้ได้นะคะเข้าบ่อยมากวิ่งรูดนะคะแอดบอกเลยวิ่งรูดแอดพลาดน้อยมากนะคะ3ตัวบนก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะแต่ว่าส่วนมากก็ มีเข้านะคะงวดที่ผ่านมาที่เข้าไปก็114นะคะ แต่มันออก411เนาะนั่นแหละ นะคะแล้วก็ ส่วนมากก็ แล้วก็มีเฉียดมีแต้มเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แค่กลับเลขอันนี้ก็มีโอกาสเข้าแต่แอดในชุดใบดำตารางชุดนี้นะคะถ้าใน ใบตารางนะมีโอกาสแตก3ตัวนะคะทุกคนค่ะนี่งวดก่อนค่ะ งวดก่อนนะคะออก417ใช่ไหมก็มี117นะคะในตัววินแล้วก็80นะคะ อันนี้ในตารางแล้วก็ เม็ดเดียวที่30นะไม่แตกเนาะแต่ว่าเข้าที่80วิ่งรุ่นแอดให้8กับ9เนาะก็มาที่80นะคะแล้วก็95นี่ไปน่าจะไปทกนะดู3ตัวนะคะออก417ใช่ไหมนี่แอดให้371นี่80เดี๋ยวงวดนี้ว่ากันอีกทีนะคะกับ3ตัวแต่2ตัวเราไม่พลาดแน่นอนแต่3ตัวแอดจะทำให้ได้นะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็เป็น3ตัว อันนี้บนนะคะ17ใช่ไหม17ก็มีในตัววินเนาะแล้วก็เข้า71อย่าลืมกลับด้วยนะคะชุดนี้มันยังไม่ได้ปักหลักนะคะอันนี้80ก็80นะคะก็เข้าวิ่งรูดที่0นะตัววินก็เข้านะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมีงวดก่อนๆเดี๋ยวนะ อันนี้เลขฝันเนาะ นี่เลขฝันก็ ออมสินกับทอนะคะ ก็501559เห็นไหมเลขฝันแอดนะคะอันนี้ก็เป็น159นี่ทะเบียนรถเข้าของทกทั้ง3ตัวเลยนะคะ อันนี้งวดก่อนๆนะคะที่ออก411นะคะแล้วก็92นะคะ นี่92ก็เจาะให้นะคะ881แตกออมเม็ดเดียวนะคะวิ่งรูดก็เข้าอยู่แล้วนะคะนี่3ตัวแอดให้471นะมันออก411แต่ว่ามาดูที่3ตัวที่แอดให้นะคะที่เป็นวงกลมสีแดงนะคะ441นะคะ อันนี้ก็ ที่ออก11411ใช่ไหมก็เข้าวิ่งรูดไปอันนี้แอดเจาะให้ที่14เพราะแอดคิดว่าแอดไม่ชอบเบิ้ลนะคะแอดก็เลยเจาะให้แบบนี้แต่ล่างเข้าที่92นะคะวิ่งที่79เห็นไหมเลขวิ่งแอดนี่พลาดยากนะคะ มีงวดก่อนนะนี่ก็591นี่3แตก3ตัวเจาะที่70เข้าตลอดนะคะทุกคนถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปตามนี้นะคะทุกคนในกลุ่มก็สามารถแนวทางของขนมไทยแอดก็จะ ให้เป็นรายบุคคลไปนะคะแต่ว่าในกลุ่มของ น้องนอยน้องลาวนะคะต่อวันก็ไปเข้ารวมกันนะคะก็มีอยู่หลายกลุ่มนะคะทุกคน ก็เมื่อวานนะคะน้องนอยก็แตกสนั่นหวั่นไหวเลยนะแต่ก็น้องลาวนะคะเจาะที่เป็นชุดกันนะคะเข้าที่42นะคะของเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็ ไปสมัครได้เลยนะคะได้ทั้งไทยได้ทั้งน้องนอยแล้วก็น้องลาวนะคะจัดเต็มกันไปเลยนะคะ สูตรโชคดีนะคะเดี๋ยวเรามาทำเหมือนงวดก่อนนะคะ งวดก่อนที่เราทำก็ทำแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทำมัน ของงวดนี้นะคะ อันนี้เป็น EP ที่4นะคะทุกคน EP ที่4เอากระดาษรีไซเคิลนะคะ1มีนาคม66 1มีนาคม66เป็นเด่นล่างนะคะ อ้าวค่ะ เป็นเด่นล่างนะคะต้องเขียนเด่นล่างไว้ด้วย สูตรโปรดอันนี้ก็จะเป็นสูตรโปรดนะคะ โชคดี ชนอันนี้คือชนแล้วก็ผลออกนะคะ งวดที่ 30/12 65 30แล้วก็ 17/1 1/2 16/2เนาะงวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็1 3 6 6นะคะโปรดก็ ยกมาเลยนะ7 9 1 2 3 5 8 0 2 3 4 6 1 3 5 6 7 9 2 4 6 7 8 0โชคดี3 6 9 2 5 8 9 2 5 8 1 4 9 2 5 8 1 4เอาเหมือนกันทั้ง3งวดเลย อ่ะมาดูของงวดนี้นะคะสูตรโชคดีได้อะไรสูตรโชคดียังไม่ได้หาเอา สูตรโชคดีนะคะ1มีนาคม66นะคะเราใช้ หน่วยหน้าครั้งที่2นะคะนี่หน่วยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวกกันนะคะได้ตัวไหนเราก็บวกไปทีละ3แต้มนะคะ อ่ะนี่ มา หน่วยหน้าครั้งที่2เราคือเลข5นะคะ10ท้ายครั้งที่2คือเลข7แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข7ถูกไหมคะ นี่เนาะบวกกันได้ที่19เหมือนเดิมนะคะอ้าว9 2 5 8 1 4เป็นเลขชุดเดิมนะคะบวกกันไปทีละ3แต้มนะก็จะได้9 2 5 8 1 4นะคะ9 2 5 8 1 4นะคะสำหรับสูตรโชคดีอ่ะ มาเขียนไว้ก่อน ได้ ตัวเดิม อันนี้คือสูตรโชคดีสูตรโปรดนะคะ โปรดเราก็ใช้หมื่นบวกพันบวก10ล่าง2ครั้งหน่วยล่างนะคะแล้วก็รอยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่นะคะสูตรคล้ายๆไหลยาวนะคะแต่ไหลยาวแอดก็ยังทำต่ออยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูเพราะว่ามันหลุดนะคะที่ผ่านมามันหลุดแอดก็เลยยัง ไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูเนาะได้ตัวไหนบวก 2บวก2บวก1บวก1แล้วก็2นะคะทั้งหมดก็จะได้6ตัวนะคะงวดนี้นะคะก็ หมื่นคือเลข 9 พันคือเลข 0 10 ล่างคือเลข 8 2 ครั้งนะคะ หน่วยล่างคือเลข 0 นะคะ แล้วก็รอยท้ายครั้งที่ 1 คือเลข 5 หน่วยท้ายครั้งที่ 2 คือเลข 7 บวก 1 คงที่นะคะ บวกกันได้ที่ 38 นะคะนี่ บวกกันที่ได้ 38 นะคะก็เอา 8 ตั้ง 8 บวก 2 ได้ 10 ก็เอาแค่เลข 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 1 ได้ 3 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 ก็จะได้ 8 0 2 3 4 6 นะคะ 8 0 2 3 4 6 นี่นะคะ เรามาดูตัวชนกันนะคะ ตั้งแต่ งวดนี้นะคะ ชนกันที่ 7 ไม่ชน 9 ชนนะคะ 1 ไม่ชน 2 ชน 3 3 ชน แล้วก็ 5 ชน นะคะ อันนี้ชน 4 ตัวเลยนะงวดต่อมา ชนกันที่ 8 นะคะ 0 ไม่มี 2 มีนะคะ 3 ไม่มี 4 มีนะคะ 6 ไม่มี โอเค งวดนี้ชนกันที่ 3 ตัวนะคะ ต่อมางวดนี้ชนกันที่ 1 นะคะ 3 ไม่มี 5 มี 6 ไม่มี 7 ไม่มี มี 5 นะคะโอเค 1 กับ 5อ้าวอันนี้ 9 นี่เลข 9 กับเลข 9 1 ตัวนะคะ ต่อมานะคะ ชนกันที่ 2 4 6 ไม่มี 7 ไม่มี 8 มีนะคะ ไม่มี 0 โอเค ชนกันที่ 2 4 8 นะคะ งวดที่ผ่านมาที่ออก 80 เนาะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ชนกันที่ 8 0 ไม่ชน 2 นี่ 2 ชน 3 ไม่ชน 4ชน 6 ไม่ชน ชนกัน 8 2 4 สลับกันนะคะทุกคนเนี่ย 8 2 4 ใช่ไหม มาดู อันนี้ผลออกเนาะ งวดนี้ ที่ออกงวด 30 นี่นะ วันที่ 30 นี่นะ ผลออกที่ 58 อันนี้ออก 47 92 นี่ 80 นะงวดที่ผ่านมามาดูนะคะ ออก 58 ชนกันที่เลขชนมานะนี่ 58 โชคดีเข้า 2 5อันนี้ 47 ตัวชนมาที่เลข 4 นะคะ ออก 47 เนาะนี่เข้าที่ 4ต่อไปออก 92 ก็มา 9 อันนี้ 92 2 ตัว อันนี้ก็ 9 นะคะ งวดที่ผ่านมาออก 80 ตัวชนมานะคะ 80 นี่นะคะ งวดนี้นี่ 824 824อ่ะเดี๋ยว มาดูความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็น แอดดูแต้มด้วยมันจะได้ตัดแต้มให้ด้วย3ตัวนี้นะถ้าตัวไหนตัวดึงมาถ้าใครชอบตัวใดนะคะ เยอะแยะไปหมดนะคะสูตรแอด เหนื่อยเลยทีนี้ โอเคค่ะ อ่ะ เริ่มจาก8ก่อนเนาะ ก็จะมีทำเหมือนเดิม8 x x 8 2 x x 2 4 x x 4นะคะนี่ก็คือ งวดก่อนมาที่8นะคะแอดทำให้แบบนี้แหละ ก็มาที่8จะมาเลขไหนแอดคิดว่าชนแล้วมาแหละ งวดก่อนมันก็มา เริ่มจาก8นะคะ8ดูแต้มก่อนเนาะ ลืมทำแต้มให้ แต้มนะคะ แต้ม2ตัว ก็จะมี6 7 8 9 2 3อีกแต้มหนึ่ง 1 4 3 6 9 0ชนกันที่ 6 9 แล้วก็3นะคะอันนี้คือตัวเด่น แต้มเด่นแต่เราจะใช้แต้มนี้เป็นหลักนะคะนี่แต้มนี้ ปกติชนแล้วก็มาเนี่ยค่ะมีแค่งวดเดียวที่ชนแล้วไม่มานะคะคืองวดที่ออก92นะคะชนกันที่แต้ม49แต่มาที่แต้ม1เนาะ อ่ะ เอามาดู8ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเอาแต้มนี้เป็นหลักนะคะ ก็จะเป็น8 4ใช่ไหม ไม่ใช่สิ8 8 8 8นะคะจะได้แต้ม6 8 8 8 9 8 0 8 1 8 8 4แต้ม2 8 5ใช่ไหมแต้ม3เนี่ย อันนี้คือ8นะคะ เดี๋ยวอันนี้ไว้เขียนกลับ8แล้วก็ <coughs> 2ก็จะมี 2 4 ได้แต้ม 6 2 5 แต้ม 7 2 6 แต้ม 8 2 7 แต้ม 9 2 0 แต้ม 2 2 1 แต้ม 3 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 4 เนาะอันนี้ยังไม่ปักหลักนะเดี๋ยวเขียนกลับให้ด้วยก็จะเป็น 4 2 4 2 4 2 แต้ม 6 4 3 แต้ม 7 4 4 แต้ม 8 4 5 แต้ม 9 แล้วก็ 4 8 แต้ม 2 ใช่ไหม 4 8 แต้ม 2 4 9 แต้ม 3 นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะใครชอบ 8 ก็ดู 8 นะคะแต่อย่าลืมกลับด้วย กลับด้วยนะคะ นี่ มาดูเด่นสูตรก็จะมี 6 9 3 6 ก็จะมีนี่เลยนะคะ 6อันนี้ 9 นะคะ นี่ 3 ก็ตัวสุดท้ายนี่ อันนี้คือตัวเด่นเนาะ เด่นไอ้พวกนี้ก็จะเป็นรอง ชนอาจจะไม่มาก็ได้นะคะทุกคน อันนี้ 6 9 3 เป็นเด่นใช่ไหม 6 9 3 รองก็จะเป็น 7 8 2 6 9 3 ก็จะเป็น 1 4 0 1 4 0 6 9 3 1 4 0 นี่ก็จะเป็นแต้มรองนะคะ อันนี้แอดให้กันแล้วกันนะคะ เด่นก็เอาตัวที่วงกลมก่อนเลยนะ นี่ นี่นะคะ อันนี้คือเด่น รองนะคะ แอดก็ ส่วนตัวแอดนะ ก็เอารองของ แอดชอบแต้มนี้นะ นี่ที่เป็น 84 อันนี้ขอนอกไปหน่อยนะคะ เพราะว่าในอีกสูตรหนึ่งมันมีติดนะคะนี่ ขอแค่2ตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวรอง ที่แอดบอกไปแอดชอบที่ 45 ใช่ไหมนี่ 45 ก็โผล่มานะคะ อย่าลืมเอา 45 กับ 48 นี่ติดไว้หน่อยนะคะ แอดชอบอยู่นะ แอดชอบ 48 แล้วก็ 45 อยู่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น824นะคะชอบตัวไหนก็เลือกเพราะว่าถ้าชนแหละไอคิดว่าน่าจะมาแต่ถ้าตัวชนมันไม่มาเอาทำเหมือนเดิมเนาะ ถ้าตัวชนไม่มาเรากันไว้หมดเลยนะคะทุกคน ถ้าตัวชนไม่มานะคะ นี่เนาะ8 2 4 8 2 4ก็จะเหลือ0 3 6 0 3 6แล้วก็8 2 4 2 9 5 1 9 5 1อันนี้จับวินกันได้เลยนะ6ตัวนี้วินเป็นล่างได้เลยนะถ้าคิดว่าตัวชนมันไม่มาอ่ะมาจับประกบดูนะคะก็จะเป็นเอาคนละฝั่งนะแต่ถ้าเอาไปวินกันเลยก็จะได้หลายตัวแต่แอดจะทำเป็น แบบจับประกบนะคะก็จะเป็น0 9 0 5 0 1แล้วก็3 9 3 5 3 1 6 9 6 5แล้วก็6 1นะคะเดี๋ยวถ้าตัดแต้ม อันนี้แต้ม9ได้ แต้ม5แต้ม1แต้ม4แต้ม8แต้ม2แต้ม5แต้ม1แต้ม7นี่นะถ้าเป็นตัวชุดถ้าตัวชนมันไม่มานะแอดคิดว่าตัวชนมันก็มานั่นแหละ เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าในตัวชนไม่มาแอดชอบ35นะชอบ35ตัวนี้นะคะก็ แคปหน้าจอไว้นะคะทุกคน นี่ล่ะ ดูดิมันก็ได้ไม่ครบเอาแบบตัวเล็กๆไปก่อนนะคะนี่ นะ ถ้าเอาเด่นๆเลยนี่เอาตามนี้ นี่นะ นี่ชนที่8 2 4นะ อันนี้รอผล ชอบตัวไหนก็ตามนะคะชอบตัวไหนก็จัดนะคะอยากเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะรับรองว่าทุกคนบนล่างทุกคนน่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ3ตัวแอดก็จะพยายามทำให้เข้านะคะ3ตัวนี้เข้ามา2งวดติดแล้วก็มาหลุดงวดก่อนนะที่3ตัวไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวแอดทำ3ตัวให้อีกดูเลขน่าจะไม่ยากนะคะแนวทางเลขน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวแอดจะส่งให้นะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกนะคะแล้วก็ห้องน้องน้อยน้องลาวนะคะแตกกันกระจายวันนี้แอดก็จะลงให้อีกเหมือนเดิมนะคะใครอยากจะเข้ากลุ่มก็ไปสมัครสมาชิกได้เลยนะคะทุกคนตลอด1ปีเลยนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ